สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง ครัวของพ่อหมานกับแม่แอน สำหรับ ครัวพ่อหมานกับแม่แอนมื้อนี้ก็ภูมิใจเสนอ ตำรำข่านะครับตำเมี่ยง ซึ่ง ตำรำข่าในยุคปัจจุบันส่วนมากก็สิใส่ตะไคร้ครับใส่ตะไคร้หลายกว่าเพราะว่า
เฮ้ยเฮ้ยนาฬิกาพ่ออย่าไปเฮ็ด
มันบ่มีเสียนนะครับแล้วก็มันจะอ่อน
อย่าไปรีไปไกลเลยนาฬิกา
แล้วก็เฮาสิใส่ รำข่านิดเดียวเองนะครับสิใส่รำข่านิดเดียว ครับ ก็จะมีข่านะครับบ่ได้ใส่หลายครับบ่ได้ใส่หลายเพราะว่ามันจะแข็งนะครับ
ไปไกล
มันจะแข็งใส่พอมีกลิ่นแล้วก็ใส่พอมีรสชาติซื่อๆส่วนมากเขาสิเน้น ในส่วนของ ตะไคร้หรือว่าหัวสิงไคร้หลายกว่านะครับผม พี่เมื่อวานจะกินไหมลูก
กิน
ตำรำข่า กินกับข้าวนะ
ค่ะ
กินกับข้าวแค่นี้ก็พอครับเป็นตำเมี่ยง ตำเมี่ยง ครับตำเมี่ยงนะครับ ส่วนพริกที่เฮาใส่นี่มื้อนี้สิใส่เป็นพริกแห้ง ครับจะใช้เป็นพริกแห้งแล้วก็ใส่นิดเดียวบ่ต้องใส่หลายเพราะว่ารำข่ากับ ตะไคร้หรือว่าหัวสิงไคร้นี่มันเผ็ดอยู่แล้วมันมีรสเผ็ดอยู่แล้วครับ มันมีรสเผ็ดอยู่แล้วครับตะไคร้กับหัวสิงไคร้เพราะฉะนั้นแล้วพริกแห้งใส่นิดเดียวนะครับ คล้ายๆตำเป็นแจ่ว
บอด
คล้ายๆตำเป็นแจ่วคล้ายๆตำเป็นแจ่วนะครับตำเป็นแจ่วแบบ น้อยๆเผ็ด
ขึ้นทางบน
ๆน้อยๆเผ็ดๆนะครับ พี่เมื่อวานจะขึ้นข้างบนเลยลูก เดี๋ยวจังหน่อยลูกแป๊บนึงให้แม่ตำก่อน อันนี้คือรำข่ากับแจ่วนะครับรำข่ากับแจ่ว อันนี้ก็จะเป็นปลาแดก ส่วนมากจะเป็นปลาแดกตวงนะครับปลาแดกตวง อาจจะใส่ตอนน้ำใส่ตอนน้ำ ใส่บ่หลาย ครับถ้าใส่ตอนก็คือ
มะนาวแม่มะนาว
ถ้าใส่ตอนกับบ่ใส่น้ำหลายมันจะเข้ม
มันจุกลงมานี้
อะไรลูก
มะนาว
อ๋อมีมะนาวด้วย บักนาวเอา
แม่มะนาว
นี่คือน้องหมูหวานครับ จะมากินตำรำข่าก็พอ กินบ่
กิน
กินหลายบ่
กินได้
<laughs> ชูนิ้วสิ ชูนิ้วขึ้นมาสิ <coughs> ต้องตำให้หมดซะก่อน จังปรุงครับจังปรุง ค่อยๆปรุง แล้วก็มี สิ่งที่ปรุงก็บ่มีหยังหลายครับมีน้ำปลาปลาแดก ผงชูรสเท่านั้นเด้แล้วก็มะขามเปียกเพื่อไปตัดฝาด พอมันสิออกรสฝาดๆเนี่ยนิดๆนะครับพวกนี้ ครับ สิ่งที่มาตัดก็คือ ถ้าบ่มีบักขามเปียกก็จะเป็นบักนาวฝานเลยครับฝานลงเลยครับอันนี้คืออาหารเที่ยงวันนี้นะครับมากินข้าวนำกันเด้อ อาหารเที่ยงอาหารเที่ยง กินข้าวเที่ยงนำกัน ครัวพ่อหมานกับแม่แอน
หวานช้อนล่ะ
ครับ กดติดตาม กดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้นำนะครับ ก็จะมีเมนูแต่ละเมนูนะฮะมาสู่พี่น้องครับ ช่วงสิ้น กลางๆเดือนแบบนี้ก็จะเป็นเมนูแบบนี้ใส่ตอน นำ แต่แซ่บ ใส่ตอนพร้อมเอาไว้สีกหนูจะกินปลาแดกไหมลูก
กิน
กินปลาแดกด้วยนะ
ทำไม เอาให้หนูกินปลาแหลงไหม
<laughs> มันจะได้อร่อยไงลูกกินปลาแดกมันจะแข็งแรง
ไม่
ถ้ากินปลาแดกมันแข็งแรงเลยลูก มันจะแข็งแรงหนูไม่กินเหรอ
ไม่
โอ้ย
กินมาม่า
กินปลาแดกมันจะแลนหันตัวลูก
กินมาม่ากว่า
สุดยอดแล้ว
อยากกิน หนูอยากกินจังเลย
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว อยากกินใช่ไหมเดี๋ยวให้แม่ตักใส่ถ้วยก่อนลูก สุดยอดครับ คันยากามา ครัวพ่อหมันกับแม่แอนครับร้านกาแฟน้องหมูหวานในซอยนาคำ11ถนนแม่ชีเด้อเป็นแม่ชี นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือหน้าตาของ
เรียบร้อย
เรียบร้อย หน่อยๆเผ็ดๆเข้มๆ ครับหน่อยๆเผ็ดๆเข้มๆส่วนมากเขาจะกินกับ กระถินอ่อนหรือว่ายอดกระถินนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนบ่เคยกินนะครับก็คือ ใบมะละกอ
แล้วก็
ใบมะละกอใบบักฮวง
ว่าแบบตรง
ใบบักฮวง ใบบักย่อมก็ได้ ว่าแบบนี้กินแบบฟ้าว
ว่าแบบนุ่มก็ได้
ตอนนี้กินแบบฟ้าว
แบบฟ้าว
กินแบบฟ้าวครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ ขอน้ำกัน ตำรำข่า สีสันนี่เข้มข้นแน่นอนครับสีสันนี่เข้มข้นแน่นอนนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราจะมากินข้าว กับตำรำข่าครับว่าสีแสบซ้ำใดนะครับ กินข้าวน้ำกัน ตำเมียงคา ใส่ปลาแดกตอนน้ำ ข้าวเที่ยง
ข้ามอะไร
ข้าวเที่ยงข้าวแลง
อะไร
กินข้าวค่ะ
ให้หนูกินด้วย
อ้าวได้เลยเอา กินเลย
เขาด่ากบมันลอม
หืม
กบมันอ้วนเลย
มันอ้วนเหมือนใคร
มันอ้วนให้มันกินเยอะ
ฮะ
ฉันกินอาหารกบเยอะ อร่อย
ส้ม ส้ม แซ่บแซ่บแซ่บ ใบยม แต่ว่ายามนี่ฝนแดงมันจะเป็นแดงๆ มันหยอกแดงๆเนี่ย ใบยมก็ได้ ใบยมก็ได้ กล้วย <coughs> แต่เป็นกล้วยบ้านเฮากล้วยดิบ แต่ว่าเป็นกล้วยอ่อน กล้วยอ่อนแต่ฝาดฝาด ไข่ลูก ซอย ก็ช่วย ซอยดีขนาด กินกับอะไร กินกับอะไรคะ
ยังไม่ได้กิน
อันนี้เป็นใบบักฮวง กินได้
ที่ไหน
ใบบักฮวงกินได้
อะไร
อร่อย
อร่อยเหรออีกก็อร่อย
ครับ แล้วจะออกขมๆแน่เป็นใบบักฮวง แต่ว่าถ้าเป็นใบย่อมมันสิ มันใส่กันใบย่อม
เอามา มาให้หนูด้วยใคร
ถ่ายหนูด้วยสิแม่ <laughs> ยิ้มด้วยสิลูก ยิ้มน้ำ ยิ้มด้วย อ่ะ อันนี้ถ่ายพ่อ <laughs> ถ่ายพ่อน้ำบัดนี้ นี่ที่เด็ด
อร่อย
ขาดบ่ได้คือปลาแดก
อร่อย
ตอน
แรงวัน แรงวันมาแล้ว
จัดการเลยลูก
ฮะ เราฟังทำอะไร
จัดการ
อยู่ไหน
รางวัล
รางวัล อาเบื่อไปไหนอ่ะ
เบื่อไปเลยเนี่ย
หนูเล่นตรงไหน พี่เปิดไปเล่นตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวน้ำโม
น้ำโมเหรอ
เออไปเดี๋ยวน้ำโม
อะไรนะ อะไรนะ อะไร
ไปย่างเด่น พี่เป็ดไปย่างเด่นไปเดินเล่น แซ่บ
สวัสดี
แซ่บอีหลี
สวัสดี
ขาดบ่ได้คือปลาแดก
ไม่เป็นไร อุ้ย
กินได้ ในยามฉุกเฉิน หรือว่ายามอยาก
เอ้ย
<laughs> ยามอยากก็กินได้ยามฉุกเฉินก็กินได้ <laughs> เราส่วนมากก็กินแนวนี้ล่ะ กินได้บ่ฉุกเฉินคิดอยาก ก็กินได้
อุ้ยเลยตรงเลย
คิดอยากก็จะกิน แนวเดิมๆเก่าๆกินปูกินปลากินซี้น ก็จะกินแบบนี้ก็
เอ้ย
ถือว่ากินได้หลายอยู่เดะ
โดนเป้า
เหมาะสำหรับช่วงนี้ที่ฝนตก อันเที่ยวออกไปหาแนวกินบ่ได้ สำหรับคนเมือง ครับ
อย่านะจะลงเป้า
บ่คือบ้านเรา บ้านเราที่ หากินนำทุ่งนำท่าได้คือเก่าตอนในเมืองอาศัยตลาด
ปุ้ง
ไปตลาดบ่ได้ครับ เนี่ย
จะให้ที่ลง พ่อ จะป้อง
<laughs> อีกคำหนึ่ง
คืออะไร
อีกคำหนึ่ง
คืออะไร
อะไรลูก
คืออะไร
จักเลี้ยว
คืออะไร
<laughs> การบักยม
ใช่
การมะยม
ไม่ มันคือหางใส่ อะไร
ได้จะถึง
คือหางใส่
<laughs> นี่ที่เด็ดอยู่ที่ยอดมะยมกับยอดกฐินนะครับ
ไม่
ยอดกฐิน ยอดกฐิน เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
อะไร แค่นี้ด้วย
ครับ ครับ
เอ้าหมดแล้ว